ตีลังกาได้ป่ะ ไม่ได้ ไอ้อาเล็กยังตีลังกาได้เลยไอ้อาละพันบาทอะตีลังกาได้ด้วย ลงแล้วลงแล้วของลุงของลุงลงแล้วลงแล้ว
ไปไหน
อ๋อนี่ลงลงแล้ว
ลูกเจ็บลูกเจ็บ
แสดงว่าวินซ้อมมาพักแล้วสิเด็ก
โอ้ยวินเล่นมานานแล้ว
โอ้บังคับ
เล่นในคอมเล่นในคอมพิวเตอร์มาก่อน
เออเหนื่อยเลยเนอะ กว่าจะได้โดนเครื่อง
จับมันเร็วดิ
ตั้งชื่อมันด้วย
จับเร็วๆสิวัวชักช้าอะไรอยู่
เอาลงมาแล้วลงมาแล้วเร็วๆพี่คิว
เอาเลยจับได้ของคนนู้นเลย
กี่นาทีแล้ว
ลงขนาดนั้นเลย ตัวจับมัน จับมันเลย
จับมันเลย
เร็วสิ
ของลุงลุงก่อนลุงจับได้ก่อน ลุงจับได้ก่อน
เอาไปดิ
<laughs> ลบ